ว่าไง มีอะไรอะเหรอ โว้ย เข้ามาในห้องแบบนี้มีอะไร มีอะไร เข้ามาในห้องนี่อะไร ฮะ ทำไมต้องเข้ามา ไม่เห็นเข้ามาเลย วันๆ ไม่เห็นเข้ามา อะไร หิวไก่ อยากกินไก่เหรอ ฮะ โอ้ย มันอยากกินไก่ เออ เดี๋ยวหาไก่มาให้ก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้ สำคัญเนาะ อย่าไปอันนี้กันหลาย เขาจะกัดสวบเอาได้น่ะ น่ะ หมีขาวมาแล้ว มา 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 มันเป็นจังได๋ สองโตนี่ ฮะ เป็นจังได๋ ฮะ ฮะ มันเป็นจังได๋มึงนี่ ฮะ ฮะ เป็นจังได๋ โอ้ คุยมากเลย บ่ฮู้ไปเกือเอาอีหยังมา
จังว่าแม่นดอก เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นว่างบ่จัก หางานให้พ่อ
คุย หิวไก่ อยากกินไก่ตั้งแต่เช้า มันเข้าไปหาแต่เช้าแล้ว อยากกินไก่เนี่ย ไปไป ถอยก่อน มึงก็ไปอยู่ทางพุ้นติล่ะ บักอันนี้ก็ได้ มึงก็ไปอยู่ทางพี้ อย่าไปอยู่ใกล้เขา
ได้
โอ้ย
พ่อก็ดุแล้ว เอ้า
มา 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 มา
ดูพี่น้อง เวลาอยู่กับพ่อเขา เขาด้นจริง แต่เวลาอยู่กับน้องสามารถกับผมนี่ไม่ด้นนะ
อ่ะ นะครับ หลังจากที่เรารอไก่มาตั้งแต่เช้านะครับ มีผู้ที่ซื้ออาหารเจ้าสองขาแล้วก็หมีขาวนะครับ แต่จะซื้อมาให้สองขามันก็ยังไงนะครับ วันนี้ผมก็ซื้อให้กินทั้งหมดเลยนะครับ ทั่วหมดเลยนะ ก็ได้กินคนละชิ้น ทีละเล็กทีละน้อยก็ดีนะ หลังจากที่หมีขาวเข้าไปขอไก่ตั้งแต่เช้าแล้วนะ ขอไก่ตั้งแต่เช้า เขาบอกว่าไม่ได้ดูแลเขานะครับ เขางอนนะ ก็ไปซื้อไก่มาเอาใจหน่อยนะ แต่ว่าต้องกินทุกตัวเลย ไม่ใช่กินแต่หมีขาวนะ
มานี่ลูก
เราก็จะแบ่งกัน แบ่งให้ทั่วถึง แบ่งให้ทั่วถึงก่อน
ใจเย็นลูก ใจเย็น ขาว ขาว
ปล่อยไว้ก่อนพี่ ปล่อยก่อน เดี๋ยว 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 จับไป ไปดมก่อน เอาไปดมก่อน เอาไปดมก่อน มา ลงมา อยากกินไก่แต่กินเกินงบ เกินงบวะนี่ โอ้ กินไก่เว้ย กินมึงวะ อร่อย เอาเลย
โอ้ยบักมึนนี่ บักพี่บ้า
เอา ให้หมีขาวไปก่อน หมีขาวไป สองขาไปเร็ว
เข้าไปนางแดงเข้าไปเลยไปต่อแถวต่อแถวนางแดง
เอาแดงแดง แดงบ่แดง
ไป
เอาสามตา
ไปเร็ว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 สาม โจรสลัดเร็วเร็วโจรสลัด
เอาเอา
เพื่อไอ้หลังจะกิน
นะ
เอา ให้กำลัง เอาคู่ลิสองขา
นี่นี่นี่
เจ้าสองตา จะกินทุกตัวอย่าแย่งกันเด้อ
โอ้ยบทสนไฟแล้วเนาะได้กินวันนี้
บทสนแล้วอยู่ใครอยู่มันละ
โอ้
คนก็หิวพอคนเนาะ
บ่หิวเองได้เวยหอมห่วยอยู่ ขอจากเด็กๆหนึ่ง
เอา
ยังไงก็จะว่ากันเด้อ
หิวเนาะหิว
หิวหิว
หมาก็กินคนก็หิว ละหลังจากเราให้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปที่อื่นต่อนะครับ เราต้องได้กินทั่วถึงนะครับต้องให้ได้กินทั่วถึงนะครับทุกตัวไป เร็วๆคนละชิ้น เอา ให้เด็กให้เด็กให้น้องให้น้อง ให้น้องเอา คนละชิ้นเร็วๆ นี่ไม่ต้องแย่งกัน ได้ยัง ได้ยัง
มองจันทร์นภาส่องลงมาแสงทาวันนาก่อนดาราลับเลือนหายหากใครอยู่บนนั้น
ไหนมาก็ได้เร็ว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 ไปไหนหมดเร็ว เจ้ามานี่เจ้าแม่ลูกอ่อนมานี่
ช่วยฟังเสียงของฉันที ในคืนเดียวได้หัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใครอยู่ข้างเคียงโอ้เธอจันเอ๋ย
นี่เอาให้ไม่ต้อง
ช่วยพาให้พบที ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักและไม่ทิ้ง
อ่ะนะครับ แล้วก็มาถึงแก๊งนี้นะแก๊งนี้ก็มีอยู่ประมาณ6 7 8 ตัว เอาคนละชิ้นคนละชิ้นคนละชิ้น
แค่เท่านั้นก็พอ ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครอง
นี่เลย
ขอพรจากดาวได้ไหม
นี่เลย
ถ้าเขา
มาดังมา
แสนไกลช่วยพาเข้ามา
เอาข้างหลังข้างหลังมองไม่เห็น
ฉันที
สีนิน คนละชิ้นคนละชิ้นเอาคนละชิ้นคนละชิ้น เอาให้เพิ่มอีกหนึ่งอ๋อเหลืออีกหนึ่งเอา โอเค เดี๋ยว อ้าวแล้วก็มาถึงเจ้าสองตัวสุดท้ายมา นี่ เอา ไอ้แดงได้กินแล้วไม่ใช่เหรอตามมาอีกนะ เอา โอเคนะครับภารกิจให้อาหารพิเศษนะครับเจ้าสี่ขาก็เสร็จสิ้นลง ไม่ต้องไปกัดกันกัดกันอะไรนักหนาจะอะไรกันนักหนาฮะให้กินแล้วก็ได้ กินอิ่มแล้วก็พากันนอนกินอิ่มแล้วก็พากันนอน นอน สู้นี่สบายครับ เจ้าสี่ขาสองขากินเสร็จแล้วก็มาถึงนะครับ สองขาบ้างนะครับแต่สองขายืนนะก็จัดการเลย <laughs> เอาเลย
ตายแล้ว
มาลองดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า อร่อย
มาแม่น้อง
หมาตาบอดได้กินหรือเปล่าวะ
เอาเราเขานำหาเจ้าอยู่กี่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขานำหาเจ้าอยู่
เหลือหมาตาบอดพี่น้องยังไม่ได้กินเดี๋ยว
มากันนั้นนำหาอยู่กี่
บอก มาเบาๆเบาๆกินช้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 าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวหายใจไม่ออกไม่ต้องรีบ นะก็ยังมีหมาตาบอดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมก็หาไม่เจอเมื่อกี้นะก็มันนึกได้พอดีนะครับคนก็ไม่ต้องกินหรอกเอาให้หมาดีกว่า เขาหิวเหลือคนค่อยหาอะไรกินเอา รู้สึกว่าตัวนี้ยังไม่ได้กินกับเพื่อนนี่ว่า ไปไปไปแอบกินเลยเดี๋ยวเพื่อนแย่งไป ไปไปไปกินทางอื่น อ่ะนะครับ วันนี้เราก็จะลองหยอดตา สุนัขดูนะครับ เราก็มาลองดู นะสรรพคุณนะครับสรรพคุณสายรักษาอาตารักษาตาอักเสบ แล้วก็เปลือกตาอักเสบกระจกตาอักเสบนะครับต่อมน้ำตาอักเสบโรคตาแดงเป็นแผลในตาอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะลองดูเผื่อเขาหายนะครับเผื่อเขาดีขึ้นนะ ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นยาหยอดตานะครับสำหรับหยอดคนถอดสุนัขนี่แหละ เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อนลองดูก่อนลืมตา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 เร็วลืมตาเร็วลืมตาเร็วเผื่อตาดีเด้อเอาลืมตาลืมตาก่อนลืมตาว้าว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 เว้ยทำไมมันน่ารักแบบนี้วะ
อ่ะนะครับหลังจากที่ภารกิจนะครับให้อาหารเสริมเด็กๆ เจ้าสี่ขาสองขาอะไรก็แล้วแต่เมื่อเราเกิดอยู่ในโลกมนุษย์นี้แล้วนะครับ เราอยู่ในโลกมนุษย์นะครับ เราอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าหนึ่งเลยนะครับ การที่เราอยู่ในปัจจุบันนะครับ เราทำบุญอะไรกันหรือยังนะครับ เราได้สะสมบุญกันหรือยังนะครับ สะสมทำไมนะครับ สะสมเพื่อว่าภายภาคหน้าภพหน้านะครับ เราก็จะได้นำไปใช้เป็นต้นทุนชีวิตนั่นเองนะครับ เป็นต้นทุนชีวิตในโลกที่3นะครับ เมื่อเราจากไปแล้วนะครับนะเราก็จะมีอะไรเขาเรียกว่าผลบุญผลกุศลนะครับ ที่มันจะเหนือกว่าหลาย ๆ อย่างนะครับ ดีกว่าเราที่จะไม่ได้ทำนะครับ เป็นต้นทุนชีวิตเพื่อจะได้นำไปใช้นะครับในภาคหน้าเลยนะครับนะก็หมั่นทำนะครับ ไม่ว่าจะทำในรูปแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ทุกอย่างนะครับที่เราทำนะครับที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็เป็นการที่ให้อาหารหมาจรนะครับ หรือว่าเจ้าสี่ขาสองขาอะไรก็แล้วแต่ที่เก็บมาสะสมเรื่อยๆ จนมากมายนะครับ หมาก็หลายตัวเป็นหมาจรนะครับ ไม่ใช่หมาที่ผม รับเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับ เพียงแค่เป็นหมาที่ผมเก็บมาเลี้ยงนะครับ มันก็เลยเยอะขึ้นนะครับนะ ทุกอย่างนะครับเมื่อเราทำแล้วนะครับ เราได้สบายใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ เราได้สบายใจสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราปฏิบัตินะครับ ทุกอย่างนะครับ บางทีบางครั้งนะครับ สุนัขหรือว่าสัตว์ต่างๆนะครับ เขาเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ เขาเป็นเพื่อนที่ไม่ตอบโต้เรานะครับ เขาเป็นเพื่อนที่ยอมรับฟังเราโดยที่ไม่เถียงไม่ตอบโต้ ไม่พิจารณาว่าเราถูกหรือว่าผิดนะครับ เขาเพียงแค่นะครับ เขามีความรักความอบอุ่นให้เรานะครับ เพียงแค่ว่าเขานะครับไม่ได้รักตัวเขามากนะครับ เท่าไหร่นะครับ เขารักคนที่เลี้ยงเขานะครับ เป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกนะครับ หมาเป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกนะครับ ที่เขารักคนเลี้ยงมากกว่าตัวเอง ไม่ว่าจะทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้าอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ผู้ยากไร้อะไรก็แล้วแต่นะครับ นั่นเป็นผลบุญนะครับที่เราจะสะสมในภพภาคนี้นะครับ เพื่อเป็นต้นทุนชีวิตในภพภาคหน้านะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ หมั่นทำเอาไว้นะครับนะ เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องทำมากก็ได้นะครับ ทุกอย่างเป็นต้นทุนนะครับ สะสมบุญในชาตินี้นะครับ เพื่อจะได้ไปเป็นต้นทุนชีวิตในภพภาคหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ เป็นเรื่องราววันนี้ก็ให้อาหารเสริมเด็กๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับค่าอาหารนะครับ ค่าไก่ต่างๆสำหรับแม่กิ่งนะครับ ขอบคุณแม่กิ่งนะครับที่สนับสนุนนะครับ อาหารที่ไปซื้อไก่มานะครับ วันนี้ก็ได้ให้กินทุกตัวนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะครับ มันก็เยอะมากมายนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกลงมาแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับเข้าเวรนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับ โอเค ดีครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีครับ